ที่นี้ล่องแก่งทับหลวงนะครับผมผู้ใหญ่วิระกุลศิรินะครับเป็นคนที่ดูแลพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้อยู่นะครับเป็นOTOPนวัตวิถีนะครับตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน เราชุมชนทับหลวงมีการเปิดบริการแหล่งพักผ่อนให้กับท่านนะครับก็คือเป็นลักษณะการนั่งแพริมน้ำมีเรือคายักมีห่วงยางบริการให้กับนักท่องเที่ยวมีเสื้อชูชีพนะครับร้านค้าจะอยู่ด้านบนถนนเราเป็นการเอื้อให้กับคนในชุมชนของเราคนที่ไม่มีแพริมน้ำคนในชุมชนที่ไม่มีบ้านติดถนนตรงเวรแหล่งท่องเที่ยวก็จะได้มาค้าขาย สำหรับเรือคายักในชุมชนของเราก็เป็นของกองทุนมีบริการชั่วโมงละ50 บาทใครจะมาทดลองพายเรือคายักนะครับในชุมชนของเราก็มาได้ก็มีบริการอยู่ตามแพต่างๆครับผมครับ มาที่นี่มันก็จะมีโซนน้ำลึกน้ำตื้นนะครับถ้าเป็นครอบครัวก็จะมาน้ำตื้นก็คืออยู่ใต้ฝายนะครับส่วนน้ำลึกก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับอันนี้เราก็จะมีบริการใน ลักษณะแพเป็น2ที่ด้วยกัน มาตรการเรื่องดูแลของความปลอดภัยที่นี่เราก็จะมีช่วงโควิดเราก็จะมีจุดคัดกรองแล้วก็มีศูนย์ประชาสัมพันธ์ไว้เรื่องชูชีพเราก็มีคอยบริการนะครับก็ถือว่าเป็นการบริการทีหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยต้องบอกนิดนึงว่าที่จอดรถเราจำกัดถ้าใครมาก่อนตอนเช้าๆมีที่จอดรถฟรีให้นะครับ ที่นี่เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นนะครับไม่สามารถนำอาหารมาปรุงเองได้นะครับเพราะว่าเราอยากให้คนมาที่นี่ มาได้ทานอาหารของคนชุมชนเรานะครับมาส่งเสริมรายได้ให้กับพวกเรานะครับอาหารที่นี่เปรียบเทียบได้เลยครับไม่แพงส้มตำก็40 30 40 บาทลูกชิ้นก็5 บาท 10 บาท ธรรมดาเหมือนบ้านๆนะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกับร้านค้าทั่วไป มีเมนูอะไรพิเศษไหมร้านค้ามันเยอะครับมีหลากหลายแน่นอนครับแล้วแต่เลือกให้สังเกตว่าตามแพเราไม่มีเมนูติดร้านค้าไม่อนุญาตให้เมนูติดเพราะว่าเราอยากให้ นักท่องเที่ยวขึ้นไปหาซื้อเองข้างบน ในส่วนแรกคือเรา ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวก่อน เก็บขึ้นไปบน จากแพให้เรานะครับแล้วหลังจากนั้น ตกเย็นมาเจ้าของแพต้องรีบเคลียร์ให้สะอาดก่อนที่จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับเราสะอาดแน่นอนเราก็ถ้าติดต่อได้ 1 search คำว่าล่อฃแก่งทับหลวงได้เลยนะครับจับ GPS มาได้เลยหรือจะติดต่อผมผู้ใหญ่วีระกุลศิรินะครับเบอร์โทร 0870770188 นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม